มาทำต้มเส้นกันค่ะ ขั้นตอนแรกนำหม้อขึ้นตั้งไฟจากนั้นใส่น้ำลงไป ตามด้วยโครงไก่และตีนไก่ตามชอบเลยค่ะ ใครจะใส่ข้อไก่ด้วยก็ได้นะคะ เสร็จแล้วใส่รากผักชี หัวไชเท้า ต้มต่อค่ะ ระหว่างต้มนะคะ คอยช้อนฟองออกด้วยนะคะ น้ำจะได้ไม่ขุ่นค่ะ พอช้อนฟองออกเสร็จเรียบร้อยนะคะ ปรุงรสชาติวันนี้พี่ดาจะใช้ฟ้าไทยน้ำก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูปไก่มะระนะคะ ปรุงแค่อย่างเดียวเลยค่ะ ใส่เสร็จเรียบร้อยนะคะ ใส่มะระลงไปอีกนิดนึงค่ะ อันนี้พี่ดาใส่ตามความชอบนะคะ ต้มต่อจนน้ำเดือดก็ใส่เลือดไก่ลงไปกดเลือดให้จมค่ะ แล้วก็ตุ๋นไปเรื่อยๆเลยค่ะ จนกระทั่งไก่ของเรานะคะ เขาเปื่อยได้ที่ค่ะ พอทุกอย่างนะคะ เปื่อยได้ที่ดีนะคะ เราก็จะใส่วุ้นเส้นแห้งค่ะ ใส่ลงไปต้มเลย ต้มวุ้นเส้นไปเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งวุ้นเส้นสุกนะคะ พอวุ้นเส้นของเราสุกนะคะ เราก็จะตักใส่ชามเสิร์ฟได้เลยค่ะ ในชามต้มเส้นของเรานะคะ เราก็จะตักอะไหล่ของไก่ทั้งหมดที่เรามีนะคะ รวมถึงเลือดค่ะ โรยหน้าด้วยกระเทียมเจียวนะคะ ต้นหอมผักชี ใส่ถั่วงอกสักนิดนึงนะคะ ทานแก้มกับมะระแล้วก็ผักเยอะๆ ลองทำทานกันดูนะคะ